สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby หนึ่งนะคะ ช่องที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบนะคะ มาฝากกันนะคะ เราสามารถติดต่อกันได้สองช่องทางก็คือทางแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube อันนี้นะคะสำหรับแฟนเพจสามารถส่งรูปได้นะคะ ใครมีคำถามก็คือส่งรูปไปถามกันได้นะคะ ใน inbox นะ โอเค วันนี้นะคะก็จะเอาเรื่องเกี่ยวกับโรคต่างๆที่เกิดขึ้นในกุหลาบมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆในการต่อยอดในการไปรักษาต้นกุหลาบของเพื่อนๆได้ถูกต้องนะคะ วันนี้จะไม่อธิบายว่ารักษายังไงนะ แต่จะบอกว่ามันเป็นอะไร เป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ ประมาณนี้มากกว่านะสำหรับโรคแรกนะคะก็คือไวรัสโมเสกนะคะ อันนี้นี่เป็นเรื่องน่าขำมากเลย เป็นต้นแรกของกุหลาบที่หนึ่งรู้สึกตื่นเต้นมากนึกว่ากุหลาบใบด่างนะคะ แล้วก็ซื้อมาด้วย แล้วก็พอไปถามเพื่อนๆในกลุ่มกุหลาบปรากฏว่าเป็นโรคกุหลาบโรคหนึ่งนะคะ ไม่ใช่กุหลาบด่างนะ ลักษณะใบของเขานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ วิธีรักษานี้ ไม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่รักษากันนะคะ แล้วก็มันสามารถแพร่ระบาดไปต้นอื่นได้ ทางเดียวก็คือถอนทิ้งแล้วก็เผาไฟค่ะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ระบาดใน ในสวนกุหลาบของเรานะคะ กับต้นกุหลาบที่เป็นไวรัสโมเสกนะคะ การออกดอกก็จะบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็ต้นก็จะแคระแกรนนะคะ แล้วก็มันสามารถแพร่ระบาดผ่านแมลงที่มีปากดูดนะคะ ฉะนั้น ถ้าเกิดเจอก็จะต้องทำลายให้เร็วที่สุดนะคะ ไปโรคราน้ำค้างนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่มีแบบสีเหลืองล้อมรอบนะ เป็นจุดน้ำตาลประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม นะคะ สำหรับวิธีป้องกันก็คือ พ่นน้ำล้างใบทุกเช้านะคะ โดยเฉพาะช่วงที่มีหมอกนะคะ การรักษาก็จะต้องใช้พวก บาซิลัสเบอร์สองหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวก ยาฆ่าเชื้อราก็ถามร้าน ที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรกันดูอีกทีแล้วกันนะคะ อันนี้หนึ่งไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ถ้าแบบใบมันเยอะๆหนึ่งก็จะเด็ดทิ้งไปเลยนะคะ ต่อไปโรคราแป้งนะคะ ลักษณะก็คือจะมีเป็นผงๆอยู่ตามใบสีขาวๆนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ โรคใบจุดสีดำนะคะ อันนี้เนี่ยปกติก็เด็ดทิ้งเหมือนกันนะคะ ง่ายสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้เชื้อรานะคะ แต่ถ้าเกิดมันรามากๆเนี่ย เราจะต้องใช้ในส่วนของ บาซิลัสเบอร์สองนะคะ ในการปราบนะ บางทีอาจ ส่วนใหญ่นะคะเขาจะระบาดช่วงหน้าฝนนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยไว้เดี๋ยวพอเขาแตกใบใหม่ มันก็จะลดลงเองนะคะ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วของกุหลาบนะคะ ต่อไปนะคะ หนอนบุ้งนะคะ หนอนบุ้งนี่ก็เป็นแมลงศัตรูพืชอย่างหนึ่งนะคะ ที่น่ากลัวมากเลยที่อยู่กับกุหลาบนะคะ หนอนบุ้งมีหลายแบบมากเลยทั้งสีเขียวแบบนี้ แล้วก็แบบสีสันสวยงามแบบนี้นะคะสำหรับวิธีกำจัดที่หนึ่งใช้ก็คือถ้าเกิดเจอไข่หนอนหนึ่งก็จะเด็ดใบนั้นทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหนอนนี่ก็เจอเป็นตัวเนี่ยก็จะใส่ ถุงพลาสติกสักสองชั้นแล้วก็บี้เลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ ถ้าเกิดเรามีต้นกุหลาบน้อยๆอย่างที่หนึ่งบอกแหละ เราจะมีเวลาในการดูแลเขาได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีมากจนเกินไปเราก็ต้องใช้สารเคมีเข้าช่วยนะคะ เพราะว่าเราคงไม่มีเวลาไปนั่งฆ่าหนอนแต่ละตัวได้ทันนะคะ ค่ะ เมื่อถูกหนอนกินใบจนหมดต้นนะคะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กุหลาบตายได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีใบในการสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมานะคะ ต้นก็จะแคระแกรนเนาะ เหมือนประมาณว่าไม่ได้กินอาหารอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีการปรุงอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยปล่อยไว้นะคะ ก็อาจจะทำให้ต้นตายได้นะคะ ต้องรีบกำจัดนะคะ ต่อไปนะคะ โรคกิ่งแห้งจากบนลงล่างนะคะ หรือ ดายแบ็ก นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือลักษณะเขาก็คือจะมีอาการกิ่งแห้งนะคะ จากบนลงมานะคะ ค่อยๆลามลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะคะ จนในที่สุดจนถึงกะโหลกนะคะ ของกุหลาบ ถ้าเกิดถึงกะโหลกของกุหลาบเนี่ยก็จะ มีโอกาสทำให้ต้นกุหลาบของเราตายได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กุหลาบเราตายนะคะ หลักๆเลยอย่างหนึ่งนะคะ การรักษาเบื้องต้นก็คือการกำจัดกิ่งแห้งนะคะ เวลากำจัดเนี่ยอาจจะใช้วิธีหักก็ได้นะคะ ถ้าเกิดหน้าฝนนะ แต่มันก็ถ้าเกิดโดนน้ำก็จะก็ยังคงลามอยู่นะ แต่ว่า ถ้าเกิดเราใช้มีดตัดช่วงหน้าฝนเนี่ยบางทีมีดหรือกรรไกรเราอาจจะไม่สะอาดเนี่ยก็อาจจะยิ่งทำให้เขาลามเข้าไปใหญ่นะคะ วิธีตัดนะคะ ควรห่างจากแผลประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หรือ ถ้าให้ดีก็คือเพื่อนๆจะต้องดูที่แผลด้วยนะคะ ตรงกิ่งที่เราตัดอะค่ะ ดูตรงท่อน้ำเลี้ยงว่ายังคงเป็นสีน้ำตาลไหม ถ้ายังคงเป็นสีน้ำตาลอยู่แปลว่าเขายังลามอยู่นะคะ เราจะต้องตัดลงไปจนถึงกิ่งที่จุดที่กิ่งอะไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีขาวๆ ท่อน้ำเลี้ยงเป็นสีขาวๆเท่านั้นนะคะ หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ ควรทาด้วยน้ำยาทาเล็บหรือ เอ่อปูนแดงนะคะถ้าให้ดีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ฝนตกบ่อยๆเนี่ย เพื่อนๆควรจะเอาเขาไว้ในที่ร่มก่อน รอให้แผลเขาสมานกันก่อนนะคะ ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ก็คือง่ายๆดูให้แผลเขาเป็นสีน้ำตาลแห้งๆอะค่ะ นั่นคือก็มีโอกาสที่จะไม่ลุกลามแล้วนะคะ แล้วก็ควรจะใช้พวก ยากำจัดเชื้อรานะคะ ให้ทำลายเข้าไปถึงท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ก็จะดี อันนี้ถามตามร้าน ที่ขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ หรืออาจจะใช้พวกบาซิลัสเบอร์สามก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ โรคราสีเทานะคะ อันนี้จะพบในช่วงที่ฝนตกหนักๆนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วแดดร้อน แดด แรงนะคะ แล้วก็การระบายอากาศไม่ดีพอนะคะ จะเกิดกับพวกดอกตูมนะคะ เป็นจุดสีดำน้ำตาลนะคะ และลามขยายใหญ่ และทำให้เน่าแห้งในที่สุดนะคะ การป้องกันเนี่ยเพื่อไม่ให้ดอกกุหลาบถูกฝนควรปลูกในโรงเรือนหรือ เอาพลาสติกนะคะ มาคลุมดอกไว้นะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ หรือบางทีอาจจะกางร่มให้เขาก็ได้นะคะ ก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นโรครากเน่านะคะ อันนี้หนึ่งจะเอาต้นกุหลาบแต่ละสภาพมาให้ดูรากกันนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นพญาไร้ใบนะคะ เรามาดูรากกัน เขาอยู่ในกระถางที่มีความชื้นสูงนะคะ แล้วก็มีดิน เครื่องปลูกที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปลูกเขาจะเป็นขุยมะพร้าวค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เรามาดูรากกันเห็นไหม ก็คือรากเขาจะเป็นสีดำหมดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่กุหลาบที่แสดงอาการใบร่วงใบหมดหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ รากเขาก็จะมีความเสียหายประมาณนี้กันทั้งนั้นเลยนะคะ ปกติแล้วถ้าอยู่ในสภาพแบบพญาไร้ใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดก็เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถกำจัดเชื้อราหรือโรคที่อยู่ ที่ทำให้รากเน่าได้นะคะ โอกาสรอดก็น้อยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการรักษานะคะ ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูง พวกยาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างแพงนะคะ เพื่อนๆ ถ้าหนึ่งแนะนำก็คือจริงๆแล้วอย่าสู้ดีกว่าค่ะ ถอนทิ้งไปเลยแล้วก็ซื้อต้นใหม่ก็จะคุ้มกว่าค่ะ เพราะว่า เรา ถึงแม้เขาจะหายจากโรคนี้แล้ว ต้นเขาก็ชะงักไป นานเลยนะคะ เหมือนหนึ่งเคย กู้ชีวิตคอดิโตจูวิลี่มานะคะ ก็ประมาณสองปีกว่าเขาจะฟื้นตัวได้นะคะ สู้ซื้อต้นใหม่นี้แล้วก็ดูแลดีๆ ไม่ให้เขาเป็นโรครากเน่าเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีกว่าเยอะค่ะ ดูต้นที่สองกันนะคะ อันนี้เขาไม่มีใบเพราะว่าเขาถูกหนอนกินนะคะ แล้วก็อยู่ในถุงแบบนี้มานานแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างตรงตรงโคนตรงใต้ถุงก็จะเป็นขี้เลนอย่างเงี้ย ทุกต้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไว้ในถุงนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยเขาจะระบายน้ำไม่ค่อยดีตรงก้นถุง แล้วก็พวกขี้เลนก็จะมากองตรงรากข้างล่างนะคะ ซึ่งทำให้เหมือนต้นกุหลาบ รากแช่น้ำตลอดนะคะ ก็จะทำให้เป็น โรครากเน่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราถึงควรจะเปลี่ยนดินนะคะ เมื่อซื้อต้นกุหลาบมานะคะ เห็นไหมคะ ตรงโคนก็เริ่มเน่าละ อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต้นที่สามนะคะ อันนี้เป็นสภาพของต้นที่ปลูกในสภาพดินที่เป็นขุยมะพร้าวที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะ จนมีลักษณะเป็นขุยดินเลยนะคะ อันนี้ยังดีนะคะ ที่ว่าดินเขายังแบบเป็นผงๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขา เราเลี้ยงเขาแบบใช้รดน้ำเยอะๆจริงๆแล้วมันก็เป็นขี้เลนไปเลยนะคะ ถ้าเรายังคงเลี้ยงเขาไว้แบบนี้รากเขาก็จะเน่าแบบนี้นะคะ แล้วก็อาการที่เห็นก็คือใบเขาก็จะ เอ่อ ไม่มีนะคะ ที่แน่ๆก็คือโรคที่จะเป็นเลยก็คือส่วนใหญ่จะตามมาก็คือโรคดายแบ็กนะคะ ก็คือกิ่งแห้งนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนแอรากเขาอ่อนแอเขาก็จะเป็นโรคอะไรต่างๆมากมายนะคะ นะคะ อ่า เห็นไหม บางทีนะคะเพื่อนๆอาจจะดีใจว่าเฮ้ยรากสวยงาม รากขาวเยอะเลย แต่อย่าลืมนะคะ บางทีอาจจะเป็นรากของพวกต้นหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราถอนต้นหญ้าไปบางทีรากเขายังคาอยู่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะกู้ชีพกุหลาบหนึ่งก็เคยทำไว้ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยนะคะ ก็ลองไปดูวิธีกู้ชีพกันนะคะ เท่าที่ทำนะคะ คิดว่าไม่คุ้มค่ะ ถอนทิ้งแล้วซื้อต้นใหม่ดีกว่านะคะ วันนี้เรามาดู รากของกุหลาบที่เพิ่งซื้อมาใหม่กันนะคะ ว่าสภาพรากเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ใบยังครบอยู่ยังดีอยู่นะคะ เราจะเห็นสภาพรากที่สมบูรณ์ของเขานะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาออกจากถุงแนะนำว่าให้ฉีกไปเลยหรือใช้มีดกรีดไปเลยนะคะ อย่าดึงออกมาจากถุงนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ รากขาดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงก้นถุงเห็นไหมคะ เหมือนกันเลยทุกต้นเลยนะคะ จะตรงเป็นขี้เลนตลอดเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีในส่วนของดินเหนียวนะคะ อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรารื้อตุ้มรากเขาตั้งแต่ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆอ่ะ มันจะรื้อง่ายนะคะ เพราะว่าตรงกลางเขายังไม่เป็นก้อนดินเหนียวที่แข็งๆนะคะ ต่อไปนะคะ น็อกปุ๋ยนะคะ ก็คือมีอาการไหม้ตรงขอบใบนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้น เฮอร์โซกินคริสติน่าของหนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งใส่ปุ๋ยหลังจากที่ซื้อมาจากร้านนะคะ เพิ่มปรากฏว่าพอวันที่สองนี้ใบเขาก็จะไหม้แบบนี้เลยนะคะ ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายตรงที่ว่า มันทำให้รากของเขา มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ก็ จะไม่ถึงกับทำให้เขาตายนะคะ ถ้าเรารักษาผิดวิธีคิดว่าเขาเป็นโรคเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปใส่ปุ๋ยเพิ่มอีกก็อาจจะทำให้เขาตายได้นะคะ วิธีรักษาง่ายๆก็คืออันดับแรกก็คือเปลี่ยนดินให้เขานะคะ หรือถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนดินจะต้องรดน้ำให้แบบไหลผ่านกระถางบ่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องโรครากเน่าด้วยนะคะ นะคะ แล้วใบนี้ต้องเด็ดทิ้งไหม ไม่จำเป็นต้องเด็ดทิ้งนะคะ เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ เขายังสามารถ สังเคราะห์แสงได้อยู่นะคะ ค่ะก็ นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราควรจะ เปลี่ยนดินก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยไปมันอาจจะเกินไปก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ใบไหม้หมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ พวก ที่มีเขาเรียกอะไรนะ เห็ดงอกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะรีบเปลี่ยนดินเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีพวกใยของหรือสปอร์ของเห็ดอะอยู่ในดินนะคะ ทำให้แย่งอาหารของกุหลาบเราทำให้ต้นโทรมได้นะคะ เหมือนต้นนี้เนี่ยน่ากลัวมากเลย เจอเห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรอะที่มันเป็นกลิ่นเหม็นๆเน่าๆอะค่ะ นี่ต้องรีบเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็ดินที่ที่มีเห็ดนี้ขึ้นเนี่ย จะต้องทิ้งไปเลยนะคะ อย่าเก็บไว้นะคะ แล้วก็ควรจะฆ่าด้วยยาฆ่าเชื้อรานะคะ เลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะแพร่ระบาดไปในต้นอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าเขามีสปอร์นะคะ เนี่ยทิ้งลงถังขยะไปเลยนะคะ อย่าเอามาปลูกต้นไม้อื่นๆอีกนะคะ ต่อไปโรคใบเหลืองนะคะ อันนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่รากเขามีปัญหาหรือไม่ก็ ขาดธาตุอาหารนะคะ คือจริงๆแล้วระบบรากมีปัญหาเนี่ยมันก็สัมพันธ์กันกับการขาดธาตุสารอาหารพวกจุลธาตุนะคะ เพราะว่าพอรากเขามีปัญหาก็เหมือนกับเขาไม่สามารถดูดซึมอาหารได้นะคะ พวกแร่ธาตุต่างๆอะไรเงี้ย วิธีแก้ก็คือการใช้ พวกจุลธาตุนะคะ มาพ่นทางใบแทนนะคะ เพราะว่ารากเขามีปัญหาเนาะ แล้วก็พยายามดูดินอย่าให้แฉะนะคะ แล้วก็รัก แล้วก็รักษาพวกโรคที่เกี่ยวกับระบบรากให้ได้นะคะ อาการนี้เนี่ยมักจะเกิดในช่วงหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆก็ระวังกันนิดนึงนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พวกไรแดงไรแมงมุมนะคะ นี่เคยทำไว้แล้วนะคะ อยู่ที่ อี พี ที่ เก้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะคะ ต่อไปก็เพลี้ยหอยนะคะ นี่ก็เคยทำแล้วอยู่ใน อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ พวกแมลงอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูได้ที่ อี พี ห้าสิบสี่ นะคะ พวกเพลี้ยไฟ พวกด้วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามีผลยังไงมั่งก็ไปดูกันได้ที่นั่นนะคะ ก็ยาวมากแล้วเนาะ ประมาณ สิบห้า นาทีแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงณตอนนี้นะคะ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็ส่งรูปมาได้ที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านหรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดหนึ่งมีเวลาหนึ่งจะรีบมาตอบให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกกุหลาบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ